ต่อไปเนี้ย เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่อาจจะทำให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ฉันอยากให้เธอรู้เอาไว้นะ ว่าฉันจริงใจกับเธอเสมอ
เฮ้ยแสงชัยเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนดีกว่า ครับนาย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้โต๊ะเต็มหมดแล้วครับ
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้า
โต๊ะเต็มอะไรเห็นว่างตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยฮะ
โทษทีค่ะวันนี้มีลูกค้าจองไว้จริงๆค่ะลูกค้า
ไปกินก็ได้
ขอบคุณค่ะลูกค้า
ผมครับ
เราไปกินร้านอื่นดีกว่าครับนาย
ไม่ต้องแล้วกูไม่หิวแล้วเว้ย
ไม่มีอะไรน่าห่วง วันนี้กลับบ้านได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ
ครับ
พ่อ ฮัลโหลครับพ่อ พ่อเป็นยังไงบ้างครับ ผมเห็นจากในข่าวอ่ะ
พ่อโอเคลูกรันไม่ต้องห่วง พ่อชี้แจงให้ทุกเรื่องอยู่แล้วไม่เป็นปัญหาลูก
ก็ดีครับพ่อ ผมเป็นห่วงพ่อมากนะครับ
ใจนะลูก แล้วรันเถอะฮะเป็นยังไงบ้างอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
ผมไม่สบายครับพ่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ฮะ รันเป็นอะไรลูกอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเนี่ย โอเคลูกงั้นเดี๋ยวพ่อไปหานะ
ครับพ่อ
ตอนนี้รันไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะรีบไปเถอะครับนาย
คุณเป็นไงบ้าง ฉันซื้อโจ๊กมาฝากน่ะ
ชมพู ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาแล้วซะอีก
ต้องมาสิ ก็คุณช่วยฉันจนได้รับบาดเจ็บขนาดเนี้ยฉันก็ต้องมาดูแลคุณจนหายดีนั่นแหละ
ขอบคุณมากนะชมพู ต่อไปเนี้ย เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่อาจจะทำให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ฉันอยากให้เธอรู้เอาไว้นะ ว่าฉันจริงใจกับเธอเสมอ
ถ้าเป็นเรื่องแม่คุณน่ะ ฉันเข้าใจค่ะ เดี๋ยวกินข้าวสักหน่อยแล้วกันนะ
ขอหัวใจเข้มแข็ง เหมือนดังดินแกนบ่หวัน อุ้มชูทุกก้าวฝ่าฟันหนักบ่ยานดอกเด้อความลำเค็ญ
หากว่าฟ้าเป็นใจ ได้ถึงเส้นชัยสมบืนมายากเย็น สิกอดเจ้าสู่มือบ่เว้น ให้ความลำเค็นแค่ความฮักสองเฮา